สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเอามิเตอร์แบบจานหมุนมาให้ดูนะครับ เพื่อจะต่อไฟผ่าน มิเตอร์ตัวนี้นะครับ เอา Grid Tie Inverter จากแผงโซลาร์เซลล์มาต่อนะครับผม ก็ทำการประกอบแล้วก็ทำปลั๊กไว้นะครับเพื่อไว้ใช้งานดูว่ามันหมุนยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา Grid Tie มาเสียบตรงปลั๊กนี้เหมือนกันนะครับผม ดูว่าไฟเวลา ไหลคืนเข้าบ้าน มันจะหมุนยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับนี่ผมได้เสียบไอ้สว่านไฟฟ้าไว้นะครับ เห็นไหมครับพอกดสว่านไฟฟ้าจานมันก็หมุนนะครับ ตรงแถบสีดำนี่จะเห็นชัดนะครับผม เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมเอาปลั๊ก Grid Tie Inverter มานะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เสียบตรงนี้แล้วก็ ใช้สว่านนะครับดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้จานหมุนแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเสียบแล้วนะครับผม ปุ๊บเสียบแล้วนะครับ ผมปล่อยสว่านนะครับเห็นไหมครับ ไฟมันก็ไหลย้อนคืนนะครับ เพราะว่าไฟผลิตได้น้อยกว่าสว่านนะครับมันก็เลยเมื่อกี้สู้ไฟ การใช้งานของสว่านไม่ได้นะครับมันก็เลยดึงไฟจาก บ้านเข้ามาช่วยนะครับผม เห็นแถบสีดำนะครับเดี๋ยวผมจะเบาสว่านลงนะครับ ให้มันใช้ ไฟเท่าๆกับแผงโซลาร์เซลล์ผลิตมาให้เรานะครับ ถึงระดับนี้นะครับผม การใช้ไฟกับการผลิต เท่ากัน balance กันนะครับมันก็เลยจานเลยไม่หมุนนะครับ ถ้าผมเร่งสว่านนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ไฟมากกว่าก็มันก็ดึงไฟบ้านออกมาช่วยนะครับ พอเราเบาสว่านนะครับผม ตอนนี้เราใช้ไฟน้อยกว่าโซลาร์เซลล์ผลิตมานะครับ ไฟเลยย้อนกลับเข้าหม้อนะครับเห็นไหมครับ ถ้าผมเร่งขึ้นนะครับผม ผมเอารอบประมาณนี้นะครับความเร็ว เห็นไหมครับการใช้ไฟกับแผงโซลาร์เซลล์ผลิตออกมานี่เข้ากันนะครับ มิเตอร์เลยไม่หมุนนะครับ ถ้าใช้ไฟมากขึ้นอีกหน่อย เห็นไหมครับมันก็ดึงไฟในบ้านออกมาช่วย แต่ถ้าเราใช้ไฟน้อยไปนะครับผม มิเตอร์ก็จะถอยกลับนะครับเห็นไหมครับ ถอยกลับ พอเราใช้มากเห็นไหมครับมิเตอร์ก็จะหมุนตามมานะครับผม ถ้าเราใช้ให้มัน balance กันนะครับมิเตอร์ก็จะไม่หมุนนะครับมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับ เห็นไหมครับผม ถ้าเราไม่ใช้ไฟอ้าวตอนนี้เราไม่ใช้ไฟนะครับ มิเตอร์ก็หมุนถอยหลังนะครับผม